بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ท่านอิหม่าม คอเตบบิลันคณะกรรมการอิสลาม ประจำมัสยิดดารุลอาบิดีน หรือสุเหร่าแดง แขกผู้มีเกียรติ ผู้มาร่วมงาน ของมัสยิด ทุกทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความเมตตา และความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ ได้โปรดมีแด่ ท่านทั้งหลาย ที่ได้ให้เกียรติมาร่วม ในงานครั้งนี้ สำหรับกระผมเอง อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้รับเกียรติ มาเป็นประธาน พิธีในการเปิดงาน ในครั้งนี้ และขอขอบคุณ คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ดารุลอาบิดีนทุกๆท่าน ที่ได้ให้ความ ร่วมมือในการจัดงาน อย่างที่ พวกเราทั้งหลาย ได้ประจักษ์และเห็นถึง ความมีศักยภาพความรักความสมัครสมาน ความสามัคคีภายในชุมชน เราได้เห็นถึงความ เป็นระเบียบเรียบร้อย ความมีระบบในการจัดงาน ได้เป็นอย่างดี จากวัตถุประสงค์ที่ ท่านอิหม่าม อับดุลกอฮาร์มานัสวกุล อิหม่ามมัสยิดดารุลอาบิดีนหรือสุเหร่าแดง ได้รายงานมาเมื่อสักครู่นี้ ก็ทำให้ได้ทราบ ถึงวัตถุประสงค์ ของการจัดงาน วัตถุประสงค์หลักก็คือ เพื่อเป็นกองทุน ค่าใช้จ่าย ในการโอนที่ดินวะกัฟ จำนวนเจ็ดแปลง เนื้อที่ เก้าสิบหกไร่สองงาน เพื่อให้มา เป็นของมัสยิดโดยถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งในปัจจุบันนี้ มัสยิด มีที่ดินวะกัฟที่ได้โอนมาเป็นชื่อของมัสยิดแล้ว จำนวนห้าแปลง เนื้อที่เจ็ดสิบห้าไร่ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างมาก ที่พระองค์ได้ ให้บรรพชนของพวกเรา ได้ทำวะกัฟ อุทิศที่ดิน จำนวนมาก ให้แก่บรรพชนในยุคหลัง ได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินนั้น การทำวะกัฟ ถือว่าเป็นอามัล ที่ยอดเยี่ยมเป็นอามัลที่ประเสริฐ และเป็นซอดะกอฮ์ญาริยะห์ ที่จะทำให้ผลบุญ ของการวะกัฟนั้น ไหลเข้าสู่บัญชี ของผู้ที่ทำวะกัฟ แม้เขาจะล่วงลับไปแล้วก็ตาม พวกเราทุกคน รู้กันดีว่าแต่ละคนนั้น ก็จะมีทั้งบัญชีบาปและบัญชีบุญ บาปก็คือสิ่งที่เราทำผิดต่อหลักการ ของศาสนา ผิดต่อบัญญัติใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และศาสนทูตของพระองค์คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราทำบาป มลาอิกะห์ ก็จะบันทึกบาปของเราไว้ในบัญชีบาปของเรา เราทำบุญก็เช่นเดียวกัน มลาอิกะห์ก็จะบันทึกผลบุญ เข้าสู่บัญชีบุญของเรา แต่เมื่อเราเสียชีวิตนั้น ทั้งบัญชีบาปและบัญชีบุญ ก็จะถูกปิดลง ไม่มีใครสามารถที่จะทำบาป ให้ แก่ใครได้ หรือจะทำบาปแทนให้ไม่ได้ แต่ในเรื่องผลบุญนั้น โอกาสที่ผลบุญจะเพิ่มเติม เข้าไปสู่บัญชีของ ผู้ที่ทำความดี ในบางเรื่องบางอย่างเอาไว้ ยังมีทางเป็นไปได้ เช่นในเรื่องของการทำซอดะกอฮ์ญาริยะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวไว้ว่า อิซามาตับนุอาดะมะอินกอตะอะมัลุฮุ อิลลามินซะลาซิน ศอดะกะตินจาริยะติน เอาอิลมินยุนตะฟะอุบิฮิ เอาวะลาดินศอลิฮินยะดะอูละฮู ซึ่งก็มีความหมายว่า เมื่อมนุษย์ได้เสียชีวิตลงนั้น อามัลความดีของเขาก็ขาดตอนลงไป นั่นก็หมายความว่าจะไม่มี ความดีไหลเข้าบัญชีของเขาอีก จะไม่มีผลบุญไหลเข้าบัญชีบุญอีกต่อไป ท่านนบีได้กล่าวในหะดีษนี้ว่ายกเว้นไว้สามประการ หนึ่งก็คือการทำซอดะกอฮ์ญาริยะห์ ซึ่งบรรดานักวิชาการทั้งหลาย ก็ได้ให้ความหมายของคำว่าซอดะกอฮ์ญาริยะห์ก็หมายถึงการทำวะกัฟนั่นเอง การทำวะกัฟก็หมายถึงเราได้ อุทิศถาวรวัตถุ เมื่อใช้ประโยชน์แล้ววัตถุนั้น ยังคงสภาพอยู่ ยังไม่ได้สูญสลายหรือหายไปไหน เช่นการที่เราวะกัฟที่ดินเอาไว้ ให้ใช้สร้างมัสยิด สร้างโรงเรียน การสร้างสะพาน การขุดบ่อน้ำ การทำถนนหนทาง เพื่อให้ผู้คนได้ รับความสะดวกและใช้สอย สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นประโยชน์ ที่เมื่อใช้แล้วก็ไม่ได้สิ้นเปลืองหรือหมดไป เพราะฉะนั้น ผลบุญของการวะกัฟหรือการทำซอดะกอฮ์ญาริยะห์นี้ ก็ยังคงไหลเข้าบัญชีของ ผู้ที่ทำ ซอดะกอฮ์ญาริยะห์หรือทำวะกัฟเอาไว้อย่างต่อเนื่องตลอดไป และถึงแม้ว่า สิ่งที่เขาทำวะกัฟไว้นั้น จะสูญสลายผุพังไปตามกาลเวลา เช่นมัสยิด เมื่อสร้าง และใช้ประโยชน์ไปเป็นเวลานาน ก็อาจจะมีการผุพัง มีการซ่อมแซมหรือมีการสร้างขึ้นใหม่ ผลบุญของผู้ที่ทำวะกัฟไว้แต่เดิม ก็ยังคงได้รับอยู่ต่อไป ในฐานะที่เขาได้ทำ เป็นแบบอย่าง ให้คนรุ่นหลัง ได้ดำเนินตาม ตามหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ ว่าผู้ใดทำแนวทางที่ดีเอาไว้ในอิสลาม เขาจะได้รับผลบุญ จากการทำแนวทางนั้น และจะได้รับผลบุญของผู้ที่สืบทอด เจตนารมณ์ตามแนวทางนั้น ตลอดไปโดยไม่ลดหย่อนเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นคนที่มา ซ่อมแซมมาทำนุมาบำรุงดูแล เขาก็ได้รับผลบุญในส่วนที่เขามา ต่อเติมมาซ่อมแซมมาทำนุบำรุง ส่วนคนที่ทำไว้แต่เดิมก็ได้รับผลบุญ ในฐานะที่เขาได้ทำแบบอย่างเอาไว้ ให้มีคนมาทำตาม นี่คือหลักการของศาสนาอิสลาม ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าการวะกัฟนั้น ผลบุญจะต่อเนื่องตลอดไป ประการที่สองก็คือวิชาความรู้ ที่มีประโยชน์ ที่ได้ถ่ายทอด ให้กับบุคคลอื่นๆเอาไว้ การ สอน วิชาความรู้ทางด้านศาสนาก็เป็นอย่างหนึ่ง การสอน วิชาการ ในทางสามัญที่เราเรียกกัน เช่นสอนวิทยาศาสตร์ สอนเศรษฐศาสตร์ เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นวิชาการที่มีประโยชน์ คนที่สอนเหล่านี้วิชาการเหล่านี้เอาไว้ แม้เขาจะเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังคงได้รับผลบุญ สืบทอดต่อเนื่องกันไป หรือแม้แต่วิชาพื้นๆที่เรารู้กัน เช่นเราตัดเย็บเสื้อผ้าเป็น เราก็สอนคนให้มาตัดเย็บเสื้อผ้า เราทำขนมเป็น ก็สอนให้คนทำขนม อย่างที่เรา ได้มีความรู้ นั่นก็คือการถ่ายทอดความรู้ คนที่เขาเอาไปทำต่อ เลี้ยงครอบครัวเอาไปขาย ตัดเสื้อผ้าเป็น เขาก็ไปรับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้า คนที่ถ่ายทอดวิชาการเหล่านี้เอาไว้ ก็ได้รับประโยชน์อย่างต่อเนื่องอีกเช่นเดียวกัน และประการที่สามท่านนบีก็ได้บอกถึง บุตรที่สอนและก็คือ พ่อแม่มีบุตร ที่เป็นมุสลิม เป็นบุตรที่ดีวิงวอนขอดุอาให้ หลังจากพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว ลูกยกมือขอดุอาหรือลูกทำความดีใดๆตามที่พ่อแม่ได้อบรมสั่งสอนเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นผลผลิต ที่เกิดจากผู้เป็นบิดามารดา ผู้เป็นพ่อแม่ก็ได้รับ ผลบุญจากการปฏิบัติของลูกอย่างต่อเนื่องและก็สืบไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การโอนที่ดิน ที่มีผู้วะกัฟ ให้มา เป็นชื่อของมัสยิด ก็เหมือนกับ เป็นการโอนที่ดินให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรับ ที่ดินวะกัฟนั้น เมื่อมาเป็นชื่อของมัสยิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าการทำวะกัฟนั้น สมบูรณ์แบบ ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเมื่อเราวะกัฟที่ดินที่ดินนั้น ตกเป็นของอัลลอฮ์ แต่ในทางกฎหมาย ถ้ายังไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ จากผู้วะกัฟ มาเป็นชื่อของมัสยิด เพราะเมื่อที่ดินวะกัฟถูกโอนมาเป็นชื่อของมัสยิดแล้ว ก็จะนำไปจำหน่ายจ่ายโอนต่อไปอีกไม่ได้ เพราะการวะกัฟ ทรัพย์วะกัฟนั้น จะยกให้กัน ไปเป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลไม่ได้ จะ ซื้อขายกันไม่ได้ และจะไม่ตกทอดเป็นมรดก มีทรัพย์วะกัฟเป็นจำนวนมาก ที่ไม่ได้ถูกโอน มาเป็นชื่อของมัสยิด ต้องสูญหายไป ก็เนื่องจาก ผู้รับทอด ที่ดินวะกัฟที่ตกมาเป็นมรดก อาจจะละเลย และก็ปล่อย ให้กาลเวลาผ่านไป จนกระทั่งลืม จุดประสงค์เดิมของเจ้าของที่ดินที่ได้ทำวะกัฟเอาไว้ ตรงนี้ก็เป็น เหตุหนึ่งที่ทำให้ที่ดินวะกัฟต้องสูญเสียไป ไม่ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของมัสยิด อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญ ผมพอดีได้เคย ประชุมร่วมกับ อ องค์กรหนึ่งที่เขาเรียกว่าองค์กรวะกัฟโลก นะครับ องค์กรนี้ก่อตั้งขึ้นโดย เอกชน นะครับที่มาร่วมประชุมปรึกษาหารือ และก็หาแนวทางในการที่จะพัฒนาที่ดินวะกัฟ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และในการประชุมนั้นเขาก็มีความรู้สึกแปลกใจ นะครับ แปลกใจกับแนวทาง ของประเทศในแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นประเทศที่มีมุสลิมอยู่หลายประเทศ แม้ว่าจะมีมุสลิมอยู่เป็นส่วนน้อยก็ตาม ที่ว่าแปลกใจก็คือว่าเรา ไม่มีกระทรวงที่เรียกว่ากระทรวงอัลกอฟ เหมือนอย่างในประเทศอาหรับ อย่างในประเทศอาหรับนั้นเขามีกระทรวงที่เรียกว่า กระทรวงอัลกอฟคือกระทรวง สาธารณสมบัติ หรือว่า ศาสนสมบัตินะครับ กระทรวงที่ ว่าด้วยเรื่องของศาสนสมบัติ ก็คือทรัพย์สินที่มีการวะกัฟ ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของศาสนา กระทรวงนี้ก็จะเข้าไปดูแลไปบริหารไปจัดการ นะครับ ไม่ให้ทรัพย์วะกัฟนั้นสูญหายไป แต่ในประเทศไทยของเรานั้นไม่ได้มีกระทรวง ที่เข้าไปบริหารและดำเนินการ เหมือนอย่าง ในต่างประเทศที่เป็นประเทศอาหรับ แล้วก็เป็นประเทศอิสลาม ในประเทศไทยของเราก็มีกฎหมาย ในเรื่องของมัสยิด เมื่อจดทะเบียนแล้วมัสยิดเป็นนิติบุคคล ก็สามารถที่จะ ครอบครองที่ดิน มาเป็นกรรมสิทธิ์ของมัสยิดได้ นะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ย ก็ให้การสนับสนุน ในเรื่องของ การโอนกรรมสิทธิ์ ที่ดิน เพื่อให้มาเป็นของมัสยิด โดยลดค่าธรรมเนียม ในการหักโอน จากที่ต้องจ่ายร้อยละ สองจุดห้า ก็จ่ายแค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าราคาประเมินที่ดิน หนึ่งล้านบาท ในการ โอนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของมัสยิดนั้น ก็จะเสียค่าธรรมเนียมแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นะครับแทนที่จะต้องจ่ายถึง สองหมื่น ห้าพัน บาท จากราคาประเมิน นี่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาล เอื้ออำนวย ให้ แก่มัสยิดที่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วให้ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ส่วนที่ดินที่ จะสามารถ โอนมาเป็นของมัสยิด แล้วก็ได้รับส่วนลดอย่างที่กล่าวนั้น ก็จะมีที่ดินอยู่ห้าประเภท หนึ่งก็คือ ที่ดินที่เป็นสถานที่ ก่อตั้งอาคารมัสยิด ที่ดินแปลงดังกล่าวถ้าไม่เกินห้าสิบไร่ ก็จะได้รับ ส่วนลดตามที่ได้กล่าวนั้น สองที่ดินที่เป็น สถานที่ก่อสร้าง อาคารเรียน หรือศูนย์จริยธรรม ของมัสยิด ก็จะได้รับส่วนลดดังกล่าว สามก็คือ สุสานหรือกุโบร์ ของมัสยิด นะครับก็จะได้รับ ส่วนลด สี่ก็คือ ที่ดินที่เป็นสถานที่ปลูกสร้าง อาคารเรียน และห้าก็คือ ที่ดินที่ปลูกสร้างบาลาย หรือบาแลอย่างที่เราได้เรียกกัน ทั้งทั้งห้าแปลงนี้ นะครับจะได้รับส่วนลดตามที่ได้กล่าวมา นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาล ได้ให้ความสำคัญ ในเรื่องของการโอน ที่ดินวะกัฟให้มาเป็นชื่อของมัสยิด เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางมัสยิดดารุลอาบิดีน ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา เพราะว่ายังมีที่ดิน อีกหลายแปลงด้วยกันนะครับที่ยังไม่ได้ โอนมาเป็นของมัสยิด ซึ่งก็มีอยู่ถึงเจ็ดแปลงแล้วก็มีเนื้อที่ถึง เก้าสิบหกไร่สองงาน นะครับ ทีนี้ที่ดินเนี่ยเมื่อเกินจากห้าสิบไร่แล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาต จากรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับก็ต้องยื่นขออนุญาตในส่วนที่เกินจากห้าสิบไร่นั้น ซึ่งโดยปกติแล้ว ก็จะได้รับอนุญาตทุกมัสยิดไป ที่มีที่ดินเกินกว่า ห้าสิบไร่ขึ้นไปนะครับ ครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพครับ และจากที่ได้รับฟัง รายงาน ของท่านอิหม่าม นะครับ จากวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อความรัก ความสามัคคีการแสดงออก ถึงจิตใจที่ เสียสละเพื่อส่วนรวม นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการ บำรุงการศึกษาของทางมัสยิด ซึ่งได้จัดให้มีการสอน ภาคฟัรดูอีนภาคบังคับ ตั้งแต่อายุสี่ปีขึ้นไปถึงสิบห้าปี ซึ่งมีจำนวนถึงสี่ร้อยแปดสิบคน นะครับและใช้งบประมาณ ในการ ดูแลนักเรียนเหล่านี้และดูแลครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ถึงปีละ สี่แสน บาท ซึ่งก็ถือว่า เป็นการร่วมสร้าง บุคลากรที่มีคุณภาพ นะครับเพราะว่าเยาวชนนั้น ต่อไปเขาก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ถ้าหากเขาได้รับ การศึกษา มีความรู้ด้านศาสนา อย่างเข้มแข็ง ทั้งหลักเตาฮีด หลักศรัทธา หลักปฏิบัติ และก็หลักอิห์ซาน นะครับก็จะทำให้เขาเติบโตขึ้นมา บนสามเสาหลักที่สำคัญนี้ และจะเป็นกำลังสำคัญ ในการที่จะมาดูแลสังคมของเราต่อไป เพราะอิสลามนั้นก็จะยืนอยู่บนหลักสามประการนี้ คือหนึ่งก็คืออีมาน ตามที่ญิบรีล ได้มาเรียนถาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ เมื่อถูกถามว่า อีมานคืออะไร ท่านก็ได้ตอบรุกลอีมานทั้งหกข้อ อีมานต่ออัลลอฮ์อีมานต่อรอซูล อีมานต่อมลาอิกะฮ์อีมานต่อคัมภีร์ของอัลลอฮ์อีมานต่อ กำหนดสภาวะการ ความดีและความชั่วนั้นมาจากอัลลอฮ์ และวันสุดท้าย นะครับอีมานทั้งหกประการ เมื่อถูกถามถึงอิสลามท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้ตอบ ว่าอิสลามก็คือ การกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ทั้งสองกะลิมะฮ์ ยืนยันในเอกภาพของอัลลอฮ์และยืนยันในความเป็นศาสนทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สองก็คือการดำรงละหมาด วันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา สามจ่ายซะกาต เมื่อมีเมื่อมีการครอบครอง ทรัพย์สินที่ศาสนากำหนดให้จ่ายซะกาต ครบพิกัดและครบรอบปี สี่ก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน แต่ห้าคือการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ สำหรับผู้ที่มีความสามารถจะเดินทางไปได้ และหลักที่สามก็คือหลักอิห์ซาน ท่านนบีตอบบอกว่า อิห์ซานนั้นก็คืออันตะบุดัลลอฮ์ กะอันนะกะตะรอฮุฟะอินลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะรอกะ อิห์ซานก็คือการที่ท่านทำความดี ประหนึ่งว่าท่านเห็นอัลลอฮ์ ความจริงแล้วท่านไม่สามารถเห็นอัลลอฮ์ในโลกดุนยานี้ได้หรอก แต่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นเห็นท่านอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีหลักข้อนี้อยู่ ก็จะมีสำนึก จิตที่ว่า เรานั้นถูกติดตาม ถูกดูแลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างไม่คลาดสายตา การที่เราจะทำบาปหรือทำความผิดละเมิดต่อพระองค์ เราก็จะ หวั่นเกรงและก็กลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่กล้าที่จะทำบาปต่อพระองค์ และเมื่อทำความดีเราก็จะตั้งใจทำความดี อย่างสุดความสามารถเช่นเดียวกัน นะครับทุกวันนี้เราเห็น กล้อง วงจรปิด ที่ทางการเอามาติดไว้ตามถนนหนทางตามสถานที่สำคัญ หรือประชาชนนำมาติดไว้ตามบ้านตามร้านค้า ทั้งหลายนั้น นั่นก็เพื่ออะไรเพื่อที่จะคอยตรวจสอบว่า จะมีใครมาละเมิดมาลักมาขโมยมาจารกรรม หรือมาทำไม่ดีไม่ร้าย ในสถานที่เหล่านั้นหรือกับบุคคล ที่อยู่ในที่นั้น ก็เป็นการเฝ้าระวัง แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีมาตรการ ที่ เข้มงวดยิ่งกว่านั้น ยิ่งกว่ากล้องวงจรปิด เพราะอัลลอฮฺตะอาลามีมาลาอิกะฮ์ ที่ อยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้หลีกหนีไปไหน คอยดูแลพฤติกรรมของเราอยู่ เราทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะในที่ลับที่เปิดเผย ที่สว่างในที่มืดอัลลอฮฺตะอาลารู้อัลลอฮฺตะอาลาเห็น พฤติกรรมของเราทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อคนเราเนี่ย มีสำนึก ว่าเราถูกติดตาม จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะทำให้เรานั้นอยู่ใกล้ชิดกับความดี แล้วก็ออกห่างไกลจากความชั่ว และวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งของการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อ ดูแลสถานีวิทยุ นะครับซึ่งก็ เท่าที่ได้ยินมาก็คงจะเป็นมัสยิดแห่งแรกนะครับที่ มีสถานีวิทยุ เอ่อเป็นของตนเองในระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่ออกอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำเอา เรื่องราวของศาสนาหรือการประชาสัมพันธ์กิจการของมัสยิด มาเพื่อที่จะบอกกล่าวให้พี่น้อง ภายในชุมชน สุเหร่าแดง ใน ระยะ ยี่สิบ กิโลเมตรโดยรอบเนี่ย ก็สามารถที่จะครอบคลุม พื้นที่ของ สับบุรุษของสุเหร่าแดงได้ทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ที่ควรได้รับการสนับสนุนและก็ส่งเสริม นะครับท่านพี่น้อง ที่รักและเคารพครับในการจัดงานครั้งนี้ก็ยังมีการ จัดให้มีสาระความรู้เกี่ยวกับอิสลามการแสดงออก นะครับของเยาวชน ที่ไร้เสียงดนตรี การออกร้าน จำหน่ายอาหารการกุศลการจัดงานครั้งนี้มัสยิดก็ได้รับความร่วมมือได้รับการ เสียสละทั้งทุนทรัพย์กำลังกายกำลังใจจากปวงสัพบุรุษครูผู้ปกครอง ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและผู้มีจิต ศรัทธาอีกมากมายที่ได้ร่วมกัน นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ขอเปิดงาน มัสยิด ดารุลอาบิดีนสุเหร่าแดงในวันนี้ และขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดให้การจัดงานนั้นบรรลุผลสำเร็จตาม วัตถุประสงค์ที่ได้คณะกรรมการ มัสยิดได้ตั้งไว้ทุกประการและขอพระองค์อัลลอฮ์ได้โปรดตอบแทนผลบุญให้แก่ผู้มาร่วมงานโดยทั่วถึงกัน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์